สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรากลับมาใน Rune Slayer ซึ่งอันนี้คือ E ซึ่งอันนี้คือ อี พี สาม หรือ อี พี สี่ นะทุกคน ซึ่งเออเรานั้นได้เรียนรู้กับเกมเยอะขึ้นง่ายๆก็คือพวก mission ก็คือฆ่าสัตว์ประหลาดเพื่อ level up แล้วก็ต้องเก็บแร่กับเอ่อ material ต่างๆ เพื่อที่จะได้ทำชุดเกราะที่แข็งแรงขึ้น เพื่อที่จะ craft แล้วไปผจญภัยโลก แล้วสำรวจโลกแล้วก็ พี วี พี กับคนอื่นๆ ว่าแต่มันดี้อยู่ไหนนี้
ใช่
มันดี้อยู่ไหน
อี
ว้าเธออยู่ข้างหลังเราเหรอ โอเคมันดี้วันนั้นได้เรียนรู้กับเกมเยอะขึ้นแล้ว ง่ายๆก็คือพวกเรานั้นต้องเก็บ
ปาร์ตี้
เราต้องเก็บแร่ธาตุ
ปาร์ตี้
เราต้องเก็บแร่ธาตุใหม่
ปาร์ตี้
เราต้องเก็บ เอ่อแร่ธาตุใหม่ๆเพราะถึงจะ เอ่อเพราะถึงจะ กดรับดิ เพราะเราต้องเก็บแร่ธาตุใหม่ๆเพราะถึงจะปลดล็อกชุดเกราะใหม่ๆ เข้าใจไหมดิ
ดูดิดูดิ
ปลดล็อกชุดเกราะใหม่ๆที่สามารถ craft ได้อะมันดีมาเร็ว โอ้มาไปไปมันดีไปแล้วตามมา ต้องเก็บแร่ธาตุที่ดี แต่แอปเปิลไม่ต้องเก็บเดี๋ยวกระเป๋าเต็ม แต่ว่ามันดีตอนนี้เธอคิดเหมือนเราปะก็คือเอาบรอนซ์ไปดูก่อนว่า craft อะไรได้บ้าง มีหัวใจสัตว์หัวใจสัตว์เอาไป craft อะไรได้บ้างเราขอดูก่อน ก็คือเรา craft เลยใหม่ๆไม่ได้เลยอันนี้ไง light leather gloves
แล้วคงมีสไลม์อยู่ข้างล่าง
ไม่ไม่สลามสัตว์อย่างคนไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เธอคิดมาหรอปะต้องไปเอออันนี้ครอบคนนี้ก่อน พี่ไปแล้ว
น่ะ
ไม่อันนี้ทำไมต้อง craft เธอ craft ไปหมดแล้วนี่ แต่เราต้องดูก่อน เอ้ยนี่ไง copper pickaxe มันนี่มาเร็ว มาซื้อเร็ว กลับมาที่ craft อะ มาเพราะเราจะเริ่มประจนภัยโดยการซื้อ copper pickaxe นะ เนี่ย copper pickaxe ไม่ไม่ไม่มาหา blacksmith ตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยถ้าปลดล็อก slime boots เหรอ ได้จากการฆ่า slime เอาเออ copper pickaxe อันนี้เออ ไม่ไม่ไม่อันนี้ เออซื้อเลยซื้อเลย ซื้อยัง โอเคซื้อยังไม่ได้ นี่เรามีของเราแล้วเออเธอซื้อ The miner คราวนี้เราจะต้อง
ไม่ใช่ว่าเป็นมันเป็นไม้เหรอ
มามามาเดี๋ยวตามเรามาแล้ว อันนี้ pickaxe
มันเป็น ถอนี้ออกก่อนโอเค
กันเถอะ ก็คือตอนนี้ใช่มดีเราต้องไปขุด copper เพื่อถึงจะปลดล็อกแร่ใหม่ๆ ซึ่งเราจะได้ craft ของใหม่ๆ แต่ว่า ตอนนี้ เฮ้ย slime มันดี slime หา slime อยู่เลย
ไป
ฉันฆ่า
ช่วยมันค่ะ
ไปช่วยกันฆ่า เราจะพูดไม่ค่อยชัดแต่ว่าเฮ้ยเราได้ slime chunk อะปลดล็อก recipe ใหม่ๆแต่ว่าเฮ้ยเพิ่งรู้นะมีตรงนี้ด้วยอะ ตัวมันดีมันดีเพราะมาผิดทางแล้วเพราะต้องไปตรงฟาร์มอะ
ไหนอะ
เราคุ้นชินตรงฟาร์มสุดแล้วเนาะใช่ปะเส้นทางตรงฟาร์มเนาะใช่ไหมดิ ก็คือตอนนี้ที่ที่เราคุ้นชินสุดแล้วก็คือ north ของฟาร์มใช่ไหมก็คือทางเหนือของฟาร์มก็คือทางนี้นะทุกคนแบบด่านแถวแถวทางเหนือเราได้เออสำรวจแล้วเนาะใช่ปะ นี่เธอรู้หรือเปล่าเราอ่านทิปแล้วมันบอกว่าเออว่า
ใช่
faction อื่นๆสามารถโจมตีเราได้คือ เออน้องเอาไหมเออขึ้นมาไปแบบไป ก็คือ faction อื่นๆสามารถโจมตีเราได้เราก็เลยต้องเตรียมพร้อมมันดี ก่อนที่ The Great Old Hack Wars จะมา นี่มาตรงนี้นี่มาตรงนี้
Great old hat
อ๋ออันนี้พุ่งกระโดดวะไม่ใช่โอ้น้องอ๋อเออคราวนี้มาขุดแร่กันเพื่อจะปลดล็อกอาวุธใหม่เลยเออ
นี่เนาะ
เฮ้ยเราจะขุด iron
นี่ขุดเลยขุดเลย
เออ
เฮ้ยฉันกดอะไร
เฮ้ยปลดล็อก recipe ใหม่ๆขุดกัน
เฮ้ยง่ายมาก มันขุดด้วยกัน้ได้เหรอ
เย เอาเราแย่งเธอ เฮ้ยเก็บอันนี้ดิ Vital Shrooms คราวนี้พอปลดล็อกเอออันใหม่แล้วใช่ไหมดิเออเข้าไปในถ้ำสลามดิมันมีแร่เยอะอะเราได้พี่จากการฆ่าสลามด้วย นี่ไงเธอเธอขุดอันนี้เลยเธอขุด copper เลย เธอจะได้ปลดล็อก copper bow มั้งเราไม่รู้ เราจะขุด iron นี่มันดิเดินตรงต่อไปเออตรงนั้นแหละ ระวัง น่ากลัวเนาะใช่
เป็นเอเลี่ยน
เออดีคำนี้
นี่
เออ ให้เราขุด iron ได้ปะ
ได้
เราจะได้ craft item เรา trade ให้เธอได้มั้ง
เอาฉันยังไม่ได้เก็บเฮ้ยน้องคง
เอาเรากระเป๋าเต็มแล้วอะ เธอกินแอปเปิลดิ มันกันอะไรเราอยากให้มันมีที่ขาย แล้วคนไม่กินน่าจะฆ่าสลามไปหมดเลย ว่าเธอไม่เจอมดิ ว่าเธอไม่เจอ อ๋อกด H เพื่อใช้ไฟฉายมินดี้ มินดี้ขึ้นเลยเราเห็นเธอแล้วว่ามินดี้เธอดำมากเลยเราไม่เห็นเธออยู่ในเงาอะ ดิมินดี้กด H กด H เย้สว่างมากเลยเนาะ
ในที่สุด
ไปมินดี้ไปแล้ว กลับไป เดี๋ยวไปเคลียร์กระเป๋าด้วยในการทำแอปเปิลพายเสกไข่ไปไปครับกันแล้วก็
ใส่ไข่ มันหวานหรือมันควรจะเค็ม
ไม่รู้ ไข่ นี่อยากกิน
เฮ้ยก็ทานไข่ไงมันก็หวาน
ไปแล้วมีกวางนะกวางมองมาหาพวกเราอ่ะอย่าไปยุ่งกับกวางเลยรีบๆกลับไป craft item กันดีกว่า
อ๋อเพราะว่ามันใส่น้ำตาล กวาง ใจดี
เราจะได้เออ ตอนนี้ที่เราอยากเคลียร์คือ man root มันเยอะมากเลย เอ้ยไม่ไม่ผิดที่ผิดที่ไปต่อเลยไปต่อ นี่ เออเข้ามามันดีมาครับตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง slime boots ต้องมี chunk อยู่ ห้าจุดนาที
Slime
reduce fall damage เออ
สไลม์บูทอ๋อนี่ไง
slime boots อะ ก็คือ
ต้อง
เอออันนี้อันนี้ให้ชุดเกราะเยอะกว่า
ค่าสไลม์
แต่ slime boots ทำให้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็
เอาดิฉัน
fall damage น้อยลง
เบื่อเดิน
แล้วก็มันได้มันได้เออเราปลดล็อกอันใหม่อ่ะ เราเออ smelt ยังไงตรงนี้ปะ เออนี่จริงด้วยจริงด้วย มาทำ copper iron กับ มาเร็ว มาทำแล้วเออทำ copper bar นี่ไงปลดล็อก recipe ใหม่แล้วทำอาวุธใหม่ๆเดี๋ยวปะจริงด้วย copper เอ่อ iron ไหนอะ นี่ไงทำทำดิ
เนี่ย โอเคบูบู
เธอปลดล็อกอะไรอะขอดูหน่อยก็คือเธอนั้น เอ่อ ปลดล็อกพวกนี้ซึ่งใช้ไม่ได้ เพราะ heavy
เออ
เฮ้ยแต่น้องแต่น้อง ตอนนี้พวกปลดล็อก recipe ใหม่ๆแล้วเนาะใช่ปะ
อืมใช่
แต่ว่าเราขอดูก่อนเออแต่มันไม่มี iron dagger อะ มันไม่มี iron dagger อะ light leather gloves มันไม่มีเออนี่ไง iron dagger อ๋อต้องเวลแปดถึงจะ craft ได้ นี่ตามเรามาเร็ว นี่ตามเรามาเร็ว
เออ
ไปตามล่า slime กันไหมอะตอนรอไปเร็วไปเร็ว ไม่ไม่ถึงแบบสำรวจอะ ดูคนนั้นมี slime boots not gonna lie those kinda look nice
เอ้ย
ดีแล้ว เดี๋ยวไปที่ north เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เรา craft แร่ iron ไม่ได้เลยง่ายๆก็คือ iron นั้นไร้ประโยชน์ แล้วกระเป๋าเราเต็มแล้วอะ เดี๋ยวตามมาก่อน ทำลาย item ทิ้งยังไงอะ มีร้านค้าเหลือไหมอะ เรื่อง item เนี่ย อ๋อนี่ไง เรา craft apple pie ได้ ไออันไอเอออันข้างล่างอะอาหารเออใช่นั้น cook เลย <coughs> อ๋อเธอไม่มีไข่ไปเก็บไข่ดิทำ
ไม่มีเอง
apple pie เยอะๆมันดิ
น่ารักอะ
ก็แบบจะได้เคลียร์ไปกันเลย
น่ารักชอบ แอปเปิลพายแอปเปิล
ป๊อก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 เอาไข่ลงมาเร็วไอไก่น้อย yes ไข่ yes
โอ้ย
โอทีมันนี้เธอเก็บที่เหลือเลยเดี๋ยวเราไปแล้ว
เอามันหมดเลย มันอุตส่าห์ส่งมาต้องตอนนี้ไงได้ไป
เดี๋ยวพี่ทำแอปเปิลพายเยอะๆเลยอร่อยดี โอเค ตอนนี้กระเป๋าเราว่างแล้วใช่ปะเออกระเป๋าสี่สิบสองละคราวนี้มันดีมันดี thank you โอเค
แอปเปิลพาย
ดีไปแล้วตามเรามา ตอนนั้นอยากทำรองเท้าสไลม์แต่ว่าอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ เอออะไรนะ ขอดูก่อน ขอดูก่อน ตอนนั้นต้องมี slime boots ซึ่ง slime boots ตอนแรกนึกว่าต้องใช้ leather อะไรแต่ว่าใช้แค่ slime ไปแล้วไปแล้ว ก็คือน้องๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะว่าเราเห็น quest ใช่ไหมดิแล้วถ้าเราอยากจะได้ Iron Dagger อะเราต้องเวลแปด ถ้าเราอยากได้อาวุธอันต่อไป เราไม่รู้นะว่าอาวุธเธอมีเอ่อ iron bow หรือเปล่า iron bow จะแปลกมากตัวมันนี่มาตรงนี้แล้ว
นี่ที่ไหน โบสถ์เหรอ
โบสถ์เออ church มันนี่กลับมาเร็วก็จะขายอะไรก็ได้แต่ว่ากลับมาก่อน เฮ้ยมึงขอเศร้านะกลับมาเร็วมันดิ
ไม่เขาขอร้อง
มีทำอาหารอีกแล้วมาเร็ว quest ทำอาหาร
มีป้าหรือป้าน่ะ
นี่มาเร็ว
ทอกละ
จุดจุดจุดเจนสันไม่เขาอยู่กลางโบสถ์นี่มาเร็ว กลับมาเร็ว
เฮ้ยมีคน
เธอเป็นเด็กเขี้ยวมาเรนดี้มาเร็ว
เด็กเขี้ยวอะไรจะไม่ ไม่ก็ฉันเป็นควายไงมันมีเขี้ยวออกมาด้วย
มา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 ทำอาหารคนนี้กัน เฮ้เออนักผจญภัยเราต้องการให้เธอดูอะไรเหรอตอนนั้นอยากเก็บน้ำผึ้งแต่ว่าพวกเอ่อผึ้งตัวใหญ่ๆอันตรายเกินคุณช่วยเก็บผึ้งได้ไหมคุณสามารถหาผึ้งใน wilderness ได้ตรงต้นไม้ระวังด้วยนะ กด you sure เลย โอเคป่ะ
Sure.
ก็คือ quest อันนี้น่าจะง่ายนะดีไปแล้ว
ขอดูอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวแล้วเฮ้ยให้พีตั้งเยอะแน่
แล้วก็ทำกับข้าวได้อ่ะ
level up ได้เลยอ่ะ เก็บน้ำผึ้งเออเออเก็บผึ้งน้ำผึ้ง
พึ่งเหรอ
เราไม่รู้นะเธออยู่ไหนแต่เก็บแล้วกด E เพื่อเก็บ เออเอาเร็วเร็ว
เอ้ย
มาเร็วพี่ก็ช่วยน้องปะเอ้ย slime rare มากเลยนะเนี่ย slime พวกเนี้ย อยากขาย slime boots มากเลยมาเลยเฮ้ยเราได้ rune อะ rune คืออะไรอะดูดิมันดิดูดิ
อันไหน
เอ่มอันเนี้ยดู อันนี้คืออะไร
มันเป็น
สาม spirit infuse กับ gear สาม spirit คืออะไรอะไม่รู้น่าจะแลน่าดูนะ
สามปี
เนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะไปทาง north อีกครั้ง
ฉันจะดูตรงคุย
เห็นไหมเก็บน้ำผึ้งไปแล้วมันดิไปแล้ว เห็นปะ
อืมเห็นแล้ว
ไปไปไปต่อไปต่อ Not gonna lie ถ้าจะทำ quest พวกเนี้ย ต้องมีแบบ อ๋อ ต้องฆ่าผึ้งตัวใหญ่ด้วย ต้องมี slime boots เพราะตอนนี้วิ่งช้ามากเลยเนาะใช่ไหมดิแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บน้ำผึ้งต่อไปนะทุกคนจนกว่าจะ
หุย
รีบมาเถอะ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่ เฮ้ย ถ้าเกิดมี
กลัว
mandrake ยักษ์อะอีตัวนั้นนะยักษ์อะ
ได้
แต่รู้ๆต้องการผึ้งยักษ์ตอนนี้ เก็บเดี๋ยวเก็บเลย เออให้เธอเอา ไปคนนั้นวิ่งเร็วมาก ไปเลยไปเลย
เขาไม่ได้ใส่บูท
พี่ก็ต้องได้เอ็กซ์ พีบ้างนะไปเลย ใช่เราไม่มี
อะไรไง
boots เราให้ เอ้ย slime เราให้ leather ทั้งหมดให้เธอแต่ว่า Battle Aura โอเคเอ้ยได้แล้วตามนี้ไปแล้ว ตรงนี้
เหลือแค่สองอัน
เอ้ยผึ้งยักษ์ Help me
โอ้ยมันจะ
อย่าลืมทำ
หยิบลาโอ วิบินครั้งแรกว้าว ฆ่ามันฆ่ามัน แล้วคงถอยถอยห่าง
อย่าลืม
ถอยห่างถอยห่างพุ่งพุ่งไงกดคิวอ่ะ คิวหนี
เฮ้ยฆ่าได้แล้วเราแค่โยนใส่มัน
เห็นไหม สองตัว
ไปเริ่มดิ เฮ้ย slime เฮ้ย วันนี้น่าจะเป็นวันโชคดีของพวกเรานะ
ใช่หรือว่าสลามมันแค่หาตรงซอกซอก
เราดีใจมาก มันไม่ค่อยมีใครฟาร์ม slime ตรงนี้มั้งในเซิร์ฟนะไปแล้วไปแล้ว เรามี slime chunk อยู่สอง
นั่นไงพึ่ง หลังพึ่ง
chunk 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 ช็อกโกแลตคุกกี้
เพิ่มคุณภาพเนี่ย
ไป เราไม่รอพี่ตามน้อง อันเถอะ เออ อันนี้มีผึ้งอีกไหมอะตรงเนี้ยลองไปสำรวจด้านนี้ไหม ไม่รู้ว่าป่าหมอกหมอกมันรู้สึก uncanny เนาะเชื่อมดิแบบ
อืม
ไม่เหมาะที่จะเข้าไปอะเหมือนเราเวลต่ำเกินแบบ มันหมอกหมอกแล้วมันไม่เหมาะที่จะเข้าไปแล้วไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน
รู้สึกไม่อยากเข้าไป
อ่าแต่ตรงนี้ไม่ใช่ป่าหมอกนั่นไงผึ้ง
พึ่งไม้พึ่ง
อ๋อพี่ใช้
ไม้
skill ไม่กี่ทาง ขอผึ้งยักษ์ เออถูเวล up แล้วเหรอมินดี้มาเร็วมาหาเราข้างหลัง
เวลแปดแล้วเธอ
เอ่อ ตอนนี้ ลองกันนั่นไง slime อีกอันหนึ่ง slime rare มากเลยอ่ะ ดีนะที่เจอ slime ในไวมี slime อีกตัวหนึ่งด้วย
บวก บวกบวก
มินดี้ใช้แล้ว
ไป เธอเอาสลามนี้ฉันเอา
ไม่ ไม่มินดี้ช่วยกันมันได้ด้วยกัน เออแบบแบบจะทำ
วิครบแล้ว
เรื่องสุดท้าย อันนี้เราขอได้ปะเราจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้
ได้
item drop อะ
อีกใจหนึ่งฉันเอาโจมตีใกล้ดีกว่า
Yes อ๋อแต่เราไม่ได้ slime chunk อะ เราไม่ได้อันเนี้ยเขียวๆเนี้ยดูดิ ไม่ได้อะ
อืม
เออเร็วๆ poison เอ้ยมินดี้ตรงเนี้ยมาเร็ว มินดี้ตรงเนี้ย กด close มาเร็ว ดีมีน้ำผึ้งอยู่อะ
อืม
ผึ้งตัวใหญ่เปอร์เซ็นต์น่าจะสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
ไม่
What the heck เออ
ฉันทำอะไรไม่ได้
เราก็ชอบ skill ตัวนี้เลยแต่ว่ามันบางครั้งเฮ้ยเราใกล้ตายละ
ถอยหนี
น้องช่วยฆ่าหน่อย อย่าลืม parry นะ
เออพรุ่งนี้
เออพึ่งพึ่งพึ่งเราจะตายละ ไม่ เออ เราเป็นลมมินดี้
ลัดเชียว What ฉันก็ว่าจะแพรรี่สักหน่อยมีแพรรี่ แกเถอะเดี๋ยวโดน แกโดน
เฮ้ยมันช่วยอ่ะ มินดี้เราเป็นลมอ่ะเราต้องกลับมาหาเธอเลยอ่ะเฮ้ยมันฆ่าเลยอ่ะ What the heck ผึ้งเถื่อนอ่ะผึ้งเถื่อนอ่ะ
เฮ้ยมันจะ วิดูดิดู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  นะคะ
เออเอาเลยเอาเลย
เออ น่าสงสารนะเนี่ย
เราเราเป็นลมมามินดี้มันแข็งแรงเกินอ่ะ เราหลับไปเลยอ่ะไม่เกี้มันแข็งแรงเกินอ่ะ เราเหลือแค่อีกตัวหนึ่งอ่ะเธอช่วยเราหาได้ปะ เฮ้ยสแลม เมื่อกี้มันแข็งแรงเกินมันยกเราเราฟีบเลยอ่ะ เนี่ยเป็นลมครั้งแรกเลยนะในเกมนะ วะได้ slime chunk มาไม่ได้อ่ะ What the heck ไม่เห็นได้เลยอ่ะแรงเหมือนกันนะสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไปตรงนี้กัน
สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสลามราชาสลามเหรอ ลูลูไม่อยากเข้าใกล้ไม่มีดีไปเอารังผึ้งตรงนั้นอะปล่อยให้เขาสู้กับราชาสลามไปเถอะ
ไปไปไป
เออรู้แล้วน่ากลัว ขนาด ขนาดเออผึ้งยักษ์ยังแพ้อยู่เลย
ลอยมันเคียง นี่มันมา
level up แล้วอะ
แล้วคุ้งนะ
ดียังเธออยากตายเหรอหมายถึงแบบอยากสลบเหรอ เธออยากเสีย item เหรอ
มันเสีย
ไม่รู้แต่เราไม่เสียตอนนี้
น่าจะไม่เสีย
ไปดีมันดีเธอเธออยากไปเลยขอร้อง ถ้าเธออยากเป็นลมเธอก็ไปนะแต่เราไม่ไปเราไปเอาผึ้งตรงนั้นละ
เหมือนกัน
เดี๋ยวรวบตรงนี้ แบบนี้มาแล้ว yes yes ออกมา
Honey นะคงฉันต้องเก็บ honey หกอันอะ ฉันต้องเก็บ
อ๋องั้นน้องต้องเป็นคนเก็บรังผึ้งไปแล้ว เฮ้ยสลาม
เออฉันต้องเก็บรังผึ้ง
มาเร็ว ได้สลามให้พีเยอะนะ please ทำ quest สลามแล้วแต่ว่า เอ้ากระเป๋าเราเต็ม เราก็เลยไม่ได้ เฮ้ยเราเราเดี๋ยวนะเราต้องกินแอปเปิลก่อน เออเราต้องทำอะไรก่อน ร้อง น้องเคลียร์กระเป๋าตอนนี้ yes เราได้มาแล้ว เราต้องกินไผ่เอ้ยอย่าเพิ่งรอเราด้วยมันดิ เราขอค่าด้วยหน่อยได้ปะ ไปต่อไปต่อ
นั่นไงเธอไปใคร
โอเค เราเหลืออยู่แค่หนึ่ง
โอเค
slime chunk แล้วเราจะขาไปแล้ว ตอนนั้นเราอ่อนเกินเราก็เลยโดนผึ้งยักษ์ทำให้เราสลบเลย
ต่อย
นี่มาเร็วนี่มาเร็ว
เดี๋ยวนะขอเอา
ผึ้งยักษ์ต่อยโคตรแรงเลยอะ
อ๋อเราต้องการฮันนี่เนี่ย
นี่ตามเรามาเร็วเรามี honey อะทอปอะอ๋อไม่ไม่
อันนี้คืออะไร
เออ slime chunk worm oak log ไปเร็วนี่มาเร็ว
เราพลังใหม่แล้วอ่ะ
หนอนเงี้ยสลับ พลังใหม่เหรอ
นี่ไง
พลังเธอเต็มเปล่า ไม่มันเป็น passive เปล่า อ๋ออันนี้เป็น ability เธอต้องกด finish อะ Take a shot getting out of danger your guards catch your enemy off guard โอเค อันนี้เธอได้มาแล้ว
กระเป๋าเต็ม
นี่ไงเธอได้มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เอาตรงนี้ แล้วก็
อันนี้
เออ X กับอันนี้อยู่ข้างในเลยเพราะว่า เพราะว่ามันจะ
เดี๋ยวนะมันดีลองดิ เออดีอยู่เหมือนกันนะไปแล้วมันดีมาแล้ว เออรู้เราต้องแข็งแรงกว่านี้เราเออสลบเป็นครั้งแรกเราต้องแข็งแรงกว่านี้เยี่ยมมาแล้ว ดีนะที่ไม่ใช่ดีโบเกนอ่ะ <laughs> เดี๋ยว นี่ใช้ทางลัดตรงนี้มาเร็ว นี่แต่เรามาเร็วทางนี้ นี่ไงมาถึงแล้ว
แต่มันจะหล่น
นั่นไงน้ำผึ้งมินดี้น้ำผึ้ง มันมีสลามด้วยอ่ะเธอเก็บน้ำผึ้งไปนะแล้วขอไปฆ่าสลามอ่ะ ขออยากโอเค กระเป๋าเราเยอะเกิน นี่เราไปเธอได้มายังอ่ะ ขอดู quest เธอหน่อย
ฮันนี้ได้แหละได้แหละฮันนี้
มาอีกสองอันนี้ไปเร็วมันเยอะแล้ว น้ำ
เธอเสร็จยัง
เอ้ยนั่นไงอีกอันนึงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอฆ่า slime ตัวนี้นะเธอเอาน้ำผึ้งไป น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เฮ้ยเรา เออเราต้องเอาเอาอะไรออกเนี่ยอันเนี้ยเอาออกยังไงอะ
อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
ฉะนั้นไม่ได้ลองเอาน้ำผึ้งออกไปอันนึงอะ
ต้อง catch fish ห้าอันนะ
ต้องลองกิน apple pie อะเออได้แล้วเฮ้ยมันที่เรา craft ไปแล้ว แต่เราต้องกิน apple pie อะรู้ๆกระเป๋าเราเต็มมากอะแล้วเรา drop เลยไม่ได้ นี่ไง off hand โอเคเออ off hand คือไหน แปมดิแปมเถอะ เธอได้น้ำผึ้งเสร็จยังขอดู quest เธอหน่อย
เลยอันสุดท้ายอันเดียว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหารังผึ้งตรงนี้กันนะ เธอคิดปะผึ้งเออมันแข็งอืมผึ้งตัวใหญ่แข็งแรงมาก จนทำให้เราเป็นลมอ่ะ จะทำให้เราถูกน็อกเอาท์ไปเลยอ่ะ เนี่ย เก็บดิ นี่เก็บอ๋อเออนั่นน่ะ slime ไปเลยไปเลย บร เอ้ยแต่น้องทำ quest เสร็จแล้วนี่ ไปแล้วไปแล้ว
เย
เดี๋ยวค่อยกลับมาทำ
้
ผึ้งยักษ์ก็ได้ ไปไปไปอ่ะมาถึงสำหรับเรา ไปแล้วไปแล้วไปรับทำ quest เลยเอารางวัล level up เลย เย้ เราสามารถทำน้ำยานี้แล้ว ไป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 แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปทำ slime boots นะ เธอมีรองเท้าแล้วเราขอ slime boots นำดิ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเออหลังจากนั้นพ่อไปมอบ quest ฆ่า slime ให้กับคนนั้นนะเอเทียนเวนเจอร์กายนะ แล้วแล้ว เออ overall พวกนั้นได้ recipe ใหม่นั้นก็คือ slime boots yes เราครับแล้ว แล้วก็ iron dagger ด้วย ต้องการหนัง medium
เหลืออีกอันสุดท้าย
นี่ดูเรานะไม่ได้ดูเราดูนี่นะไม่ได้ดู the drip นะดูเรานะ สามสอง อยู่ไหนนี้หาไม่เจออ๋อนี่ไง เย้ดูวิ่งแข่งกันปะล่ะ
และหนึ่ง
ดูว่าใครหนึ่งสองสาม
สอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยู่ตรงนี้ก่อน
หนึ่งให้เธอไปก่อนเลยสองสาม
ไม่ไม่ไม่ เอาใหม่ฉันยังไม่ได้วิ่ง
หนึ่งให้เธอวิ่งไปก่อนเลย
สองสาม
ขอพุ่งมาได้ปะจะได้ catch up อยู่นี่นะ
อ่าเลย
วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแซงเธอนะ ในหน้าจอเราเราแซงเธอแล้วมันดี <coughs> เราแซงเธอแล้ว
ไม่ฉันติด
เอาใหม่ปะล่ะเท่ากันสามสองหนึ่งไป
เอาไง
ไม่มีที่ทางนี้นะ ออกข้างนอกนะสามวิ่งไปที่ blacksmith ก่อนชนะหนึ่งไป
สอง หนึ่ง
ในมุมมองเธอเธอเร็วกว่าอ่ะแต่ยังไงก็ตามเราก็ยังเร็วกว่าเธออะดี ห้ามสไลด์แบบนี้นั่นแหละดีแล้ว เออเนี่ยเออ แต่เราเห็น difference แล้วมันเร็วขึ้นเยอะ เออ เออ นี่เลย ดีดีใจเออทุกคนนี้ไงนี่ไงรับ quest คนนี้ไหมอะ Hey adventurer คุณนั้นอยากมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
เอาดิ Yes sure
โอเค เนี่ยมันทำงานแบบนี้คุณหาสัตว์ แล้วหาอาหารที่มันชอบ ถือ แล้วเมื่อพวกเขาโจมตีเธออยู่กับโชคนิดๆ เธอก็จะกลับมากับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเอา get on it yes มันนี่สัตว์เลี้ยงเหรอเราอยากได้กวางอะ
ว้าฉันอยากได้กวางเหมือนกันเพราะ
หมายถึงเราก็
เราจะได้ขี่มัน
เราก็อยากได้สไลม์นะ แต่เราอยากได้กวางอะเพราะว่ากวางมันขี่ได้
เพราะว่ากลัวอ่ะเพราะว่าสลามมันไม่น่าจะขี่ไม่ได้
เอามานี่ไปมอบ quest กันก่อนไหมอะ Tame Beast อ่า มันชอบกินอะไร แต่ว่าผึ้งก็ tame ง่ายดีนะ แต่สไลม์มันชอบกินอะไร อ่ะ กดเลย
อันน
complete all กดเลยมันได้มาหาคนนี้แล้ว
ี้
กด complete all เลย นี่นะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพอจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวแรกของพวกเรานะทุกคน
ว้า
คลิปนี้ขอลาก่อนละบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
แล้ว ไม่คัมภีร์อ่ะ กดดิ กดดิ กด confirm ขอลาคลิปนี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
อันล็อกอะไรอ่ะ
Recipe อันใหม่ to level up เลย เดี๋ยวนะเราขอดู ability เราก่อนเราปลดล็อกอะไรใหม่บ้าง Focus training the uh, attack and flick เมื่อ enemy off guard เออ ก็แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ยมีคนหน้าเหมือนเธออ่ะ
เออ บ๊ายบาย ก็ไม่เราใช้ตัว default ไง บ๊ายบาย